ฮัลโหล และแล้ววันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในอย่าหล่นเค้ก Don't Drop the Cake Prolougue นะคะ เป็นปฐมบทเป็นแบบเวอร์ชั่นคำนำเนาะสำหรับเกมนี้ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องส่งเค้กไปให้ถึงมือลูกค้าซึ่ง ไม่ว่าจะเจออะไร เขาบอกว่าเราจะแบบเขาบอกว่ามันมีเหมือนมีมอนด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอย่าทำเค้กหล่น ไปเราไป เริ่มกันดีกว่าสำหรับคำนำ เราเล่นเป็นโหมด normal ละกันปะอ๋อ มันมีระดับการสั่นของเค้กด้วย แล้วก็ความเร็วของมอน <laughs> มีความเร็วของมอนด้วยเหรอวะ งั้นเราเอาเป็น normal ก่อนแล้วกันนะ ควบคุมเค้กโดยการสั่นเมาส์ ขยับเมาส์ ถ้าคุณทำเค้กหล่น คุณจะตายนะครับ Don't drop the cake Prolougue ไป โอ้ my god ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ดีๆ ก็มีลูกค้ามาสั่งเค้กเฮ้ย ขยับเมาส์คือการ balance เค้กว่ะ ตายแล้ว ผมเป็นโรคมือสั่น ใครที่มาแตะตัวผม จะต้องมือสั่นตามผม นี่คือใครมาสั่งเค้กตอนนี้เนี่ย วันเกิดเหรอเนี่ย มีเค้กแล้วก็เค้กสตรอเบอรี่ด้วยนะ น่าจะเป็นสั่งให้คุณเด็กหรือเปล่า คุณลูก แล้วมันเดินไปไหนวะ โอ้โห แล้วเดินหมุนอย่างนี้ <laughs> เดินหมุนอย่างนี้ ยากเลย อย่างนี้ เมื่อกี้ด่านแรกเราก็คงจะไม่เจออะไรมากนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มือค่อนข้างที่จะสั่นพอสมควรนะคะ การเฮ้ย รูปหล่นเฉยๆ คือน่าจะแปะไม่ดีนะรูปนี้เนี่ย ใครมาทำรูปหล่นอะไรกันตอนนี้วะ แล้วมาสั่งเค้กอะไรกันตอนนี้เนี่ย วันนี้น่าจะมีเบบีสั่งเค้กมาแบบปักเทียนสี่เล่ม ปักเทียนสี่เล่มนี่น่าจะแบบอายุครบ4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยปะคิดว่าน่าจะใช่นะ ไปห้องต่อไปค่ะ อ๋อ มันกลับมาเหมือนเดิมเหรอ คือเราก็แค่ต้องเดิน ว้าย เสียงอะไรวะ ใครเคาะประตูเมื่อกี้ แน่ โอ้ยเคาะประตูอีกแล้ว แล้วทำไมเราวนกลับมาห้องเดิมแล้วเมื่อไหร่เราจะส่งเค้กถึงมือลูกค้าเลยครับเนี่ย แล้วมันเดินยากมากเลยว่ะ มันต้องเดินแบบ มันเดินหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเดียวเลย มันขยับตัวไม่ได้ เอ๊ะ เป็นมืดๆนะ นี่คำนำนะ นี่แค่เวอร์ชั่นคำนำ โอ้ย <laughs> ใครเขามาทาสีอะไรตอนนี้ นี่มันดึกแล้ว เหมือนห้องมันจะไม่เหมือนเดิมนะ โอ้ my god <laughs> ทาเรื่อยๆเลย โอ้เขามาแปะอะไรกันวะ เอ้า เราเดินสลับฝั่งกันนี่หว่า จริงด้วย ฮะ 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เค้กเราไม่หล่น เรายังไหวอยู่ ก็แค่อย่าทำเค้กหล่น ลูกค้ารอสักครู่นะคะ เค้กกำลังไปส่งถึงมือลูกค้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ ขอทำความชิน มันไปได้หรอ กลับทางก่อนนะจ๊ะ ฮะ ใครเอาหน้าผามาอยู่ในนี้วะ ถามจริง เอา อุ้ย ชิบหาย ชิบเป่งแล้ว อ๋อ มันเดินได้ทีละก้าว โอ้กอด โอ้ยแล้วมือ อันนี้คือมือสั่นจริงนะ มือสั่นจริง มือสั่นจริง เวลาแบบ เวลาโลกอะมือมันจะสั่นโดยไม่รู้ตัว โอ้ยโอ้ยไม่ชอบเลยวะ ไม่ชอบเลย โห มือสั่นไม่ไหวแล้ว ใครที่มาแตะตัวผมจะต้องมือสั่นตามผม เฮ้ย โอ้ย เราต้องส่งเค้กให้ถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ย ลูกค้าจะเป็นแบบเด็กน้อยสี่ขวบอะดูสั่งเค้กดิ น่ารักเชียวว้ายเหี้ย แล้วไม่บอกล่ะคะว่าจะตกลงมา มือสั่นไม่ไหวเลยวะ <laughs> คือทำมืออยู่นิ่งๆแต่เค้กมันไหลเองอะมันก็เลยต้องแบบเลื่อนๆเอาแล้วคราวนี้พอเลื่อนเอาเสร็จปุ๊บก็กลัวเค้กจะหล่นเลย ตายละเดินได้ทีละก้าวอีก หวังว่าเดินถึงปุ๊บจะไม่มีอะไรโผล่มา ใช่ปะนี่มันเวอร์ชั่นคำนำนะครับเวอร์ชั่นคำนำใจดีกันละโอ้ยมืดอีกแล้ว โอ้อ๋อโอเค แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเดินตามลูกศรไป ฮะ เอ๊ะคุณลูกค้าเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วไปไงอะมันขวางทางเดินเราจะไปยังไง เดี๋ยว อย่าเอ้ย ฮะ คืออะไรอะโดนงับคอกรอบแกรบกรอบแกรบ คืออะไรวะ ได้เค้กอร่อยเลย ใครได้เค้กไป เอ้า แล้วให้ทำยังไง หรือว่าให้เข้าประตูตรงนี้เหรอ โอ้ ประตู โอ้โห แล้วไม่ต้องเดินอย่างนี้ เฮ้ย มีปุ่ม มีล็อก มีให้ล็อกประตูด้วย อย่านะ อ๋อ แล้วอันนี้อะไรวะ กดปุ่ม กดตุ่ม กดตุ่มทำไมอะ เขาไปยัง เสียงเท้ามันจะไปแล้ว อ๋อ มันต้องปลดล็อกก่อน โห แล้วเดินยากด้วยอะ มันจะไม่หันกลับมาใช่ไหม ไปไหนดีวะ มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา มันเลี้ยวซ้าย มันเลี้ยวขวางั้นเราไปทางซ้าย เขาให้เราทำอะไรอะ ไปหาทางออกเหรอ หาทางออก อุ้ย มีตุ่ม เดินก็ยาก เมื่อกี้คนนี้ปะเนี่ยที่กินเค้กอะ ชิบหายมันเดินมา อุ้ย ใช่ปะ ได้ยินเสียงรองเท้า ใช่จริงด้วย เอ้าเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอ ไปยังวะ อันนี้คือคนที่กินเค้กเราเมื่อกี้ไม่ใช่หรอวะ ตอนที่เราตุย ไปยังวะ โห ต้องปลดล็อก ลืมปลดล็อก เสียงเท้ามันอยู่แถวนี้เลย ทำไมที่นี่มัน วังเวงขนาดนี้นะ อุ๊ยมีประตู เราต้องไปหา คิดว่าเราต้องไปกดตุ่มแน่เลย ปิดก่อน ปิดก่อน ไปกดตุ่ม แต่ไปกดทำไมอะ เนี่ยมันมีปุ่มให้กดอะ แล้วคือที่นี่มันแปลกๆวะ ทำไมลูกค้าที่นี่ต้องเป็นดอกไม้วะ หุยมันเดินมา ล็อกก่อน อันนี้ล็อกยังวะ เมื่อกี้ได้ล็อกปะวะตอนเดินเข้าอะ ชิปเป่ง ไปแล้วมั้ง ไปทางไหนต่อวะ เสียงมันเดินมา เชียร์เค้กจะตก ไปตามลูกศร อันนี้เสียงเดินเราหรือเสียงเดินมอนวะ อุ้ยเจอ อุ้ยมันเสียงมันมา ล็อกเลย เฮ้ยแล้วมาจริง เสียงมาจริง อุ้ยมันเห็นเรานั้นนะเมื่อกี้ถ้ามันมาเปิดประตูอย่างเงี้ย แต่เราไม่เห็น เฮ้ยไหวไหว ชิวชิวฮ่าฮ่า ชิวชิว ไปยัง ตึกตึกตึก โอเคไปแล้ว มา ไปกันต่อ เสียงอยู่เท้าอยู่แถวนี้ป่าวะ ไปตามลูกศรเหรอ อ๋อ ให้ไปกดตุ่มจะได้เปิดประตูออกไปได้ โอเค ชิบหายชิบหาย ถอยเร็วๆได้ปะ เชี่ย อุ้ยมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็นเรา มันไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทางซ้ายเหมือนทางซ้ายเราจะไม่ยังไม่ได้ไป ใช่ป่าวะ แต่ว่าทางออกคือทางที่ลูกศรอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเค้กจะหล่น ชิบหาย ทันทัน เฮียยืนไม่ตรงประตูโอ้มันหันหลังอยู่นี่หว่า ป๊าบเมื่อกี้เราขาดอีกแค่2อันป่าวะเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเผื่อมันเห็น โอเคเค้กก็จะหล่น ปึ๊บโอเคเค้กกลับมาอยู่ที่เดิมแหละ โอ้ยปุ่มก็กดเดินก็ยาก แมม มันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่เสียงเดินเราเอง ใช่ปะ ฟังก่อน ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ปั๊บ ตรงไหนยังไม่ได้ไปวะ ชิบเป่งแล้วเหลืออีกน่าจะเหลืออีกห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง เฮ้ย ห้องนี้เหรอ เชี่ย โอ้ย ตกใจ เฮ้ย น่าจะหมดละ อันนี้ห้อง แล้วตุ่มมันอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างในสุด ที่นี่คนพักเป็นต้นไม้หมดเลย เป็นดอกไม้ เฮ้ยอันนี้น่าจะได้แล้วออกเลย น่าจะประตูน่าจะเปิดแล้วไปไปไปเฮ้ยก็ได้อยู่ไม่เท่าไหร่ มันไปยังวะ อ๋อล็อกประตูไว้อยู่เปิดไม่ออกว่าแต่ ไปทางไหนนะ ทางไปทางกลับ ชิบหายและลืมหลงทาง เดินเลียบ ฮูย ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเฮ้ยเจอลูกศรเฮ้ยทางออก โอ้ยบังเอิญชะมัดเลย รอดแล้วอะ รอดชิวป่ะ นี่วิ่งเค้กยังไม่ตกเลย เวอร์นะคุณ คุณก็จะเวอร์เกิน เอ๊ะทางแปลกๆนะเหมือนจะมีอะไรเลย แต่ประตูมันล็อกนะ จะไปได้หรอ ฮะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย เอาเค้กตก <laughs> มันโลกอะ มันโลก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสติ โอเค เดี๋ยวเราแบบไปข้าง ไปพอใกล้ถึงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กลับหลังหันทันที อันนี้คือเราอยู่ในโมเดลเหรอวะ มือใครทำไมมันใหญ่จัง ชิลแล้ว อ่ะ ตั้งสติ ไป วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง อย่า อย่าเค้กอย่าหล่น อย่าหล่นแน่ ฮะ ฮะ ทำไงอะ ฮะ ไอ้เหี้ย แล้วกูไปไง มันจะมาถึงแล้ว ขึ้นลิฟต์เหรอ คืออะไร อุ้ยว้ายเค้กจะหล่น โอ้โห อ๋อ โอเค ขึ้นลิฟต์แล้ว รอดตัวไป นึกว่ายังไม่ขึ้น อยู่ดีๆ เราก็มาโผล่ อะ ฮะ อยู่ดีแล้วก็ เฮ้ ฮะ อะไร น่ารักเชียร์ เอ๊ะ อ๋อ อันนี้คือคนที่สั่งเค้กเหรอ เอ๊ะ ถ้าเรา อันนี้คือไม่ได้ถอยนะ อันนี้มันถอยให้เอง คืออะไรอ่ะ What ฮะ อุ้ย แหม น่ารักกรุบกริบเชียว จบแล้ว อันนี้ก็มีแบบพอสนุกสนานสำหรับ Don't Drop the Cake Prolougue นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เล่นเกมเต็มหรือเปล่าเนาะ ก็เอาจริงมือสั่นมาก แต่ก็ถือว่าสำหรับคนมือสั่นอย่างเราแล้ว น่าจะที่จริงน่าจะรอดยากกว่านี้ ถือว่าไอ้ด่านที่โดนดอกไม้ไล่อะโชคดีด้วยเลย ที่แบบบังเอิญหาห้องครบ จบไวเกิน ก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการเดินมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็แบบสับสนมากเลยนะ การเดินแบบเวลาเราเดินซ้ายเดินขวาเงี้ย มันหมุนไปทั้งตัว เราไม่สามารถแบบเดินเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ทันทีอะไรเงี้ยเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ